เจ้าแซลมอนก็ได้
ได้ได้ได้
เอาเลย
แจ้งเหรอ ฮะ แจ้งเหรอ แต่ไม่ได้ลงไม่ เราตีที่รอ
อืม โอ้ ไม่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 โดนจ้ะ
แบ็คกันอีกนะ
ยังสมาธิตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ เพลง ที่มันทุกคืน กินนิ้ว
อะไร
มามันรู้สึกว่าเมื่อกี้นิ้วสองนิ้วมันเกร็ง
อ๋อเลย
เมื่อก่อนมันจะเป็นข้างนี้ตอนนี้เป็นข้างนี้
ทำไมนะพี่
นิ้วมันเหมือนกับมันเกร็งนะ
นิ้วมันเก่ง
อ่านิ้วล็อกนิ้วล็อก
เป็นเหมือนเป็นเออ
มันจะใช่ เมื่อก่อนมันเป็นข้างนี้มันวันนี้เมื่อกี้อะ มันมาแต่ว่ามันนิดหน่อยก็เลยต้องคลายมาก่อนคลาย คลายถุงเท้า
ไม้ไม่ดี
มันมีจังหวะนั้นแหละที่วิ่ง ที่ทำไมนิ้วมัน
พี่ว่าแบบความสุขเหมือนกันนะแบบคนคนเล่นไม้แล้วรู้ไม้เยอะๆเนาะมันก็เป็นความสุขอะนะที่ศึกษานะ
ไม่หรอกคนคนชอบชอบอะไรมันก็
อืม นะ
เราไม่ว่าเราดิเหมือนผมชอบไก่แบบนี้
เออ
ใช่
มันเป็นความสุขอะนะ
มันเป็นความสุขไง
บางคนโอ้เลี้ยงแล้วได้อะไรเลี้ยงแล้วนู่นนี่นั่น
ไม่แต่ว่าอานิสงส์มันก็ตกมากับกวนนะเพราะว่าเขาได้แนะนำได้
พออย่างนี้มันไม่ได้นะ
ใช่ คือเป็นประโยชน์ดีกว่าเป็นประโยชน์
อืมแล้วในใจรักอ่ะ
อ่า เราก็ได้มีที่ปรึกษา
ใช
เวลาเราจะซื้อหรือเราจะอะไรอย่างน้อยเราก็ได้ลองอะไรเงี้ยอ่า
่ อืม ได้ลองแล้วไม้นี่ไม่ใช่เราลงได้ง่ายๆนะไม่มีลงนะ
ได้ลอง คือถ้าเป็นที่อื่นคุณต้องซื้อก่อนนะ
อืม ใช่ใช่
ใช่
อ่าคุณต้องซื้อแล้วคุณต้องมาลองนะ
เพราะว่า นี่โล่งๆไม่มีเอ็นข้างขวาเออ
บางคนเห็นไหมซื้อมาสี่ห้าพันตีไม่ได้แล้วขาย
ตีไม่ได้ไม้แข็งมั่งอะไรบ้าง
อืม
ไม้ไม่เข้ามือ
แบบไม่มีของเออ
ก็ไม่ลอง
แต่ของเราเนี่ยชอบอันไหนก็ซื้อเลยก็ได้หรือว่าไปซื้อห้างก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คุณ
คือถ้าไม้ราคาสองสามพันไม่เป็นไรพี่แต่พอเจ็ดแปดพันถ้าไม่ได้ลองนี่
ใช่ก็ไม่ได้ลองใช่เราอืมมันเสี่ยงเหมือนกันนะ
ไม่กล้าซื้อนะพี่ไม่กล้าซื้อ
อะไรพี่นิดดูไม้ยังเลยอ่ะ
ไม้ใหม่ของใหม่ของใหม่
ไม้ไม่ดีเหรอ
<laughs> ของใหม่
ลีนิงอ่ะ
ไอ้ธนูคุง
มันโรคปลูกใจก็คือ
ไอ้ธนูคุง
อืม
ธนูวิ่งไม่ทัน เอาไป โอ้ ถ้ามันเหมือนล็อกเลย โอ้ย
ให้แต่โน่สุกเลยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ถูกถึงก็ผมให้
ก็ เป็นไงต้นต้นเซ็ตยังแล้วอ่ะ ไอ้เกมเดียวนู้น อ่า
ใจด้วย
ทำไมหายใจระทวยแบบนั้นน่ะต้น เอาแล้วทำไมแคร์ไม่เล่นอ่ะต้น
แค่เพิ่งไปฉีดหน้ามา
อ๋อ
พักหนึ่ง
เอาสองเซตแล้วเหรอ
เอา
มาพวกพี่นิดเลย